ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ค่ะวันนี้ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆค่ะ วันนี้ฝนไม่ตกค่ะ แต่ช่วงบ่ายมาฝนจะตกทุกวันค่ะคุณแม่เดินทางไปหาผ้าไหมมือสองก็ ก็ช่วงบ่ายมาหาลำบากหน่อยค่ะไม่ค่อยมีค่ะผ้ายิ่งหายากก็ไม่มี ฝนก็ตกทุกวันค่ะตอนบ่ายมาค่ะฝนตกไม่รู้ ฝนตกไม่ ไม่รู้ฤดูไอ้ไม่รู้เวลาค่ะ น่าจะตกเวลากลางคืนเวลาคน ไม่ทำงานค่ะ อ่ะเข้าเรื่องเลยค่ะค่ะคุณแม่อย่าพูดเพ้อเจ้อไปหน่อย ค่ะเป็นผ้าหน้านางวันนี้ค่ะเป็นหน้านางนะคะ ค่ะเป็นสีขาวธรรมชาติค่ะ ค่ะผ้าสามตะกอหน้านางราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะเป็นหน้านางนะคะเป็นสีขาวงาช้างค่ะ ค่ะสีขาวงาช้างค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะเป็นขาวงาช้างนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะหน้านางคือเป็นผ้ายันนะคะเป็นตัวยันค่ะ ค่ะสวยนะคะสีขาวงาช้างค่ะสวยโดดเด่นมากค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะตัวช่วงกลางสีขาวนะคะ ค่ะเป็นสีธรรมชาตินะคะ ค่ะช่างเขาออกแบบได้ดีมากค่ะคุณแม่ก็ไม่รู้ว่าจะ เขามัดแบบไหนเขาย้อมแบบไหนเขาถึงได้สีขาวแล้วก็สีแดงด้วย ค่ะเป็นช่วงกลางไอเป็นหน้านางค่ะ หน้านางคือผ้ายันนะคะเป็นตัวยันค่ะแคล้วคลาดปลอดภัยทุกวิธีก้าวค่ะเวลาเราเดินทางไปหาท่านอาจารย์ ค่ะท่านจะ ไอ ใส่ตัวยันนี่แหละใส่ให้ค่ะที่หน้ารถค่ะ ค่ะเสริมบารมีเสริมค่ะแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ค่ะเป็นสีธรรมชาตินะคะผ้าไอผ้าหน้านางค่ะ ค่ะวันนี้คุณแม่ได้หน้านางค่ะ ก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆค่ะ นี่ก็เป็นร้อยดาวค่ะลายร้อยดาวค่ะ ค่ะเป็นผ้ายันค่ะไอเป็นหน้านางค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ค่ะท่านไหนที่ชอบลายร้อยดาวนะคะ ค่ะทักคุณแม่มาได้ค่ะแต่เจ้านี้ทำงานเก็บรายละเอียดได้ดีมากค่ะ ค่ะตัวมัดหมี่ก็ถี่ดีค่ะเนื้อผ้าก็ดีนะคะแน่น นิ่มหนาแน่นนะคะเนื้อผ้าหนาดีนะคะนิ่มหนาแน่นค่ะ ค่ะผ้าไหมนี่ค่ะไม่ใช่ว่าเป็นของเจ้าเดียวทำนะคะ ร้อยเจ้าพันเจ้าค่ะทำแล้วก็เข้ามาขายใน จุดศูนย์กลางรับการ ซื้อผ้าไหมค่ะมันเป็นมีแม่ค้า เจ้าใหญ่รายใหญ่แล้วก็เป็น ค่ะเป็นนายทุนนี่แหละค่ะ รับซื้อผ้าไหมรับจำนำจำนองผ้าไหมทุกอย่างค่ะแล้วก็ชาวบ้านก็พากันทำเป็นอาชีพแล้วก็เข้ามาขายค่ะแล้วก็การมัดหมี่ก็ไม่ใช่ว่าคนคนเดียวมัดค่ะร้อยพ่อพันแม่ค่ะ ค่ะต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างมัดแล้วก็เอามาขายค่ะต่างคนต่างทอนะคะ ค่ะบ้านนี้ก็ทอลายหนึ่งบ้านนั้นก็ทอลายหนึ่งอีกค่ะผสมผสานกันไปหลายลายหลายแบบนะคะ แต่เจ้านี้คุณแม่ว่าการมัดสวยค่ะเนื้อผ้าก็แน่นดีด้วยค่ะ ก็เหมือนทั่วไปนั่นแหละค่ะบางเจ้าก็ทำงานสวยทำงานละเอียดเก็บรายละเอียดได้ดีบางเจ้าก็เก็บรายละเอียดไม่ค่อยดีค่ะ เราก็ดูเอานะคะชอบลายไหนมากลายไหนก็ ทักคุณแม่มาได้ค่ะเป็นลายร้อยดาวค่ะยอดฮิตติดอันดับมาตลอดนะคะ ค่ะวันนี้เป็นหน้านางค่ะคุณแม่ได้ผ้าหน้านางนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีคือผ้าไหมค่ะ ค่ะแคล้วคลาดปลอดภัยทุกวิถีก้าวค่ะเวลานุ่งก็โชว์หน้านางแบบนี้นะคะ ค่ะสวยค่ะหน้านางนี่คือแคล้วคลาดปลอดภัยทุกวิถีก้าวค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีคือผ้าไหมค่ะ ค่ะหนึ่งพันเก้าร้อยบาทหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีห้าสิบด้วยนะคะเพราะว่าผ้าขึ้นมาอีกห้าสิบบาทค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะเป็นหน้านางค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะรหัสสิบเจ็ดนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลนานตลอดปีคือผ้าไหมค่ะ ค่ะเป็นสีขาวงาช้างสีธรรมชาติค่ะสีขาวงาช้างนะคะ ค่ะช่วงกลางมัดหมี่เป็นสีขาวงาช้างค่ะ ค่ะแคล้วคลาดปลอดภัยทุกวิถีก้าวค่ะมีหน้านางอยู่ในตัวนะคะ ค่ะเป็นตัวยันนะคะหน้านางเลยค่ะเป็นผ้ายันค่ะ
แม่อันนี้มักย่าง
หมักแต่เกลือกับชูรส
ต่อเลย ลูกลูกแม่ต่อเลย
ใส่น้ำตาลนิดหนึ่งน้อย ล้างออกก่อนล้างออกก่อนลูกชายถามที่พอจะทำกับข้าว ค่ะเป็นหน้านางค่ะ ค่ะหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะเนื้อผ้าผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนามากค่ะเจ้านี้ทำเนื้อผ้าหนา และก็เจ้าไหนที่ทำผ้าหน้านางคือทำเป็นเจ้านะคะ ไม่ได้ทำกันไปทั่วนะคะเพราะว่าบางท่านก็มัดไม่เป็นค่ะมัดหน้านางไม่เป็นมัดหมี่นะคะ ค่ะสวยงามมากนะสวยค่ะมีแต่ลายสวยๆค่ะ ค่ะหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ
สวัสดีจ้า นี่ครับร้านสาวผู้หมายไฟแดงครับผม
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นผ้าหน้านางค่ะ หน้านางคือผ้ายันนะคะ ค่ะ ผ้าสามตะกอค่ะ ความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรค่ะ คนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ
จับตา
สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะ เป็นผ้าหน้านางค่ะ วันนี้คุณแม่ได้หน้านางมานะคะ ลายนี้ลายเต่างับค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีคือผ้าไหมค่ะ สวยไม่สางสวยไม่จืดจางคือผ้าไหมนะคะ ค่ะ ไหมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เมืองสุรินทร์ ขายผ้าไหมมีแต่ไหมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ค่ะ เมืองผ้าไหมค่ะ เมืองผ้าไหมสวย เมืองสุรินทร์คือเมืองผ้าไหมสวยค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางงามสวยงามทนค่ะ สวยทนสวยนานนะคะ น้องหมา อ่า อย่ามาลูกอย่ามาเดี๋ยวแม่ทำงานอยู่ครับ น้องหมา ค่ะ ลายเต่างับนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะ เป็นลายเต่างับค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะ นิ่มหนาแน่นค่ะ สวยตลอดการงามตลอดปีค่ะ คือผ้าไหมนี่แหละค่ะ วันนี้คุณแม่ได้ผ้าหน้านางราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะ ฟังคุณแม่พูดเรื่องราคานะคะ ลูกค้า เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่าน บางทีก็สับสนเรื่องราคา ทักมาบอกว่าราคาห้าร้อย <laughs> ค่ะ บางท่านคนแก่ก็ฟังราคาไม่ชัดเจนค่ะ จี้เพชรค่ะ สวยตลอดการงามตลอดปีค่ะ ค่ะ เป็นหน้านางค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ จี้เพชรสวยนะคะ สวยตลอดการงามตลอดปีค่ะ ค่ะ เป็นสีเม็ดมะขามค่ะ ส่วนมากคนเฒ่าคนแก่คนโบราณจะชอบโทนสีเม็ดมะขามเหมือนเสื้อของคุณแม่นี่แหละ ก็เสื้อคุณแม่ก็ผ้าไหมมือสองนะคะ คุณแม่เอามาตัดนี่ค่ะ ก็เป็นโทนสีเม็ดมะขามค่ะ คนเก่าคนโบราณจะชอบโทนสีเม็ดมะขามค่ะ เป็นส่วนมาก คนสุรินทร์ชอบทำผ้าสีแบบนี้ค่ะ ตามมองดูนะคะ จากสีอื่นไม่ค่อยเยอะค่ะ ส่วนมากจะทำเป็นโทนสีเม็ดมะขามค่ะ แล้วก็แดงคลั่งค่ะ ค่ะ สวยตลอดการนามงามตลอดปีค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะ งามมากค่ะ เป็นลายจี้เพชรนะคะ ค่ะ หน้านางค่ะ เป็นผ้าหน้านางนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยทุกวิถีก้าวค่ะ ค่ะ ได้หน้านางเข้าไปนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะช่วงนี้ก็เป็นข้าวหน้าฝนแล้วนะคะฝนมาแล้วค่ะข้าวหน้าฝนค่ะ ค่ะการทำไร่ทำนาก็คุณแม่ก็ทำนาเหมือนกันค่ะคุณแม่เสร็จจากภารกิจถ่ายคลิปนี้คุณแม่ก็จะไปดูนาเหมือนกันนะคะ ค่ะเพราะว่าจ้างคนซ่อมข้าวให้ค่ะ ค่ะเป็นลายร้อยดาวค่ะรหัสสิบนะคะ สวยทุกผืนงามแต่ละไอทุกค่ะสวยทุกผืน ค่ะ งามทุกชิ้นค่ะ ลายร้อยดาวค่ะยอดที่ติดอันดับมาตลอดค่ะร้อยดาวค่ะเป็นลายที่ยอดที่ติดอันดับนะคะ ค่ะลายร้อยดาวค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยตลอดการงามตลอดปีค่ะหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่ได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่ได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่ได้ค่ะ เป็นลายร้อยดาวค่ะเนื้อผ้านิ่มหนาแน่นค่ะ ค่ะนิ่มหนาแน่นนะคะ ค่ะเจ้านี้ทำงานเนื้อผ้านิ่มหนาแน่นมากค่ะ ค่ะสามตะกอค่ะราคาหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะเจ้านี้ทำเป็นเจ้านะคะ ค่ะเรียกเป็นเจ้าค่ะเขาจะ เขาจะมัดหมี่เหมือนกันแต่เขาทำหน้านางไม่เป็นค่ะมันจะทำเป็นเป็นเจ้าค่ะเหมือนบ้านนี้ทำหน้านางค่ะบ้านอื่นก็ทำไม่เป็นนะคะ เขาเขาจะทำเป็น เป็นเจ้าเป็นเจ้าเลยค่ะพวกหน้านางนี่ค่ะ ค่ะสวยตลอดการงานตลอดปีคือผ้าไหมค่ะสวยไม่ส่างค่ะ สวยไม่ส่างสวยเหมือนนางสาวไทยนั่นแหละค่ะผ้าไหมค่ะ ค่ะเป็นมรดกตกทอดให้ลูกให้หลานได้นะคะผ้าไหมเนี่ยค่ะคุณแม่บ้านทักคุณยายมาได้ค่ะทักคุณแม่รักมาได้นะคะ เอฟ ซี ของคุณแม่นะคะ มักผืนไหนช่วยมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาค่ะวันนี้ได้หน้านางค่ะสวยมากค่ะ ค่ะช่วยนะคะช่วยช่วยคุณแม่นะคะ ขอคลิปละผืนค่ะขอคนละผืนอุดหนุนคุณแม่นะคะขอคนละผืนนะคะ ค่ะถ้าไม่ได้คนละผืนเนี่ยนะคุณแม่นี่ ค่ะก็คือว่าขอแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องชาวไทยค่ะช่วยคุณแม่คนละผืนละผืนค่ะ
ใส่ความ
ค่ะ
ส้มนิดหน่อยความเค็มนิดหน่อย
อ่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีค่ะเศรษฐกิจย่ำแย่มากค่ะขายของก็เงียบค่ะ
ส้มไม่ส้ม
ค่ะเป็นผ้าหน้านางสวยงามมากค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ
แต่ว่าหน่อไม้นี่บ่มัก
ค่ะโดดเด่นค่ะ ใส่ออกงานบุญก็สวยงานเลี้ยงก็โดดเด่นนะคะ ผ้าไหมนะคะ มีแต่คำว่าสวย ค่ะ ผ้าสามตะกอค่ะ ขอก้นหอยนะคะ สีนี้เป็นสีแดงข้างค่ะ ค่ะ ส่วนมากคนเก่าคนโบราณ พาลูกพาหลานทำส่วนมากจะทำโทนสีแบบนี้แหละค่ะ สีแดงข้าง ผ้าสุรินทร์ผ้าเขมรนี่ส่วนมากจะชอบทำสีแดงข้างค่ะ ค่ะ เป็นลายขอก้นหอยค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่ได้ค่ะ
บอกว่า
ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
อ่าเด็กๆว่าสวัสดีนะครับ อ่า
ค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะ ลายก้นหอยสวยนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนที่นั่งดูคุณแม่อยู่นะคะ ที่คุณแม่ยกให้ดูค่ะ
เป็นล่างสเก็ต
ค่ะ คุณแม่ก็
ครับผม
ตื่นเช้ามาคุณแม่ก็มายืนถือผ้าที่รี่อยู่หน้ากล้องแบบนี้แหละค่ะ ค่ะ ถ้าคุณแม่ไม่ทำงานตัวนี้คุณแม่ก็ อดค่ะ ต้องอดค่ะ เพราะว่า เราแก่แล้วค่ะ เราต้องทำงานแบบนี้ค่ะ ไม่ ค่ะ ไปแบกไปหามไม่ได้ค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ชอบสีขาวงาช้างสีธรรมชาติทักคุณแม่มานะคะ วันนี้มีแต่สวยๆค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีคือผ้าไหมนี่แหละค่ะ หน้านางค่ะ หน้านางเป็นตัวยันนะคะ ดูแล้วค่ะ เป็นผ้ายันค่ะ ไปอยู่ตรงไหนแคล้วคลาดปลอดภัยทุกวิถีก้าวค่ะ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้มีผ้ายันติดตัวไปก็คือแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีคือผ้าไหมค่ะ สีขาวงาช้างค่ะ สวยมากค่ะ
การที่จะ
ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่นะคะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะ ค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักมาได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
กินของน้อง
มีแต่สีสวยๆค่ะ เนื้อผ้านิ่มหนาแน่นนะคะ ผ้าคัดเกรดนะคะ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนี้ค่ะ ค่ะ เป็นผ้าคัดเกรดค่ะ
ติดเติมไม่ตู้ หา
ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีหน้านางค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ กดติดตาม กดแชร์นะคะ ค่ะ ค่ะ ให้กดติดตาม กดติดตาม กดแชร์ให้คุณแม่ด้วยค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ไก่บ้าน เป็นไม้ส้ม
สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ
ไม้ดอง พวกไก่บ้านแต่ว่าไม้ดอง มุดขึ้นมันข้างตึ้งๆเลย เขาก็อยู่แดง
ค่ะ เป็นลายขอนะคะ ค่ะ ขอผืนนี้ก็สวยค่ะ
ต้น
ออกโทนสีเม็ดมะขาม แดงคลั่งนั่นแหละค่ะ เหมือนเสื้อของคุณแม่นั่นแหละ
อยากให้มาเรียน
ก็เป็นแดงคลั่งนะ
ว่า
แต่คุณ
ต้องแกงไก่สุกแล้วก็กิน
คน โบราณคนเฒ่าคนแก่ชอบเรียกว่าสีเม็ดมะขามค่ะ
ครับผมมากินแกงไก่เด้อพี่น้อง
ค่ะเป็นแดงคลั่งค่ะ
ไก่เครื่องในส้มไก่บ้าน
ค่ะ สวยนะคะ
ไก่ที่บ้านไก่นะครับ
ใส่กับเสื้อผืนไหนก็สวยค่ะ ใส่กับเสื้อขาวค่ะ จะสวยโดดเด่นมากค่ะ
ยับเขาหมดเป็นโตแล้ว
ค่ะ เนื้อผ้านิ่มหนาแน่นค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่ค่ะ ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
ไป
เอาไปขึ้นดอก
อันนี้ก็อีตู้นะ ลูโดดสองสามโลเสิร์ฟลงไป เป็นกระแสบ
ค่ะ เป็น อันนี้ก็เป็น พวงหลอดไฟนะคะ ลายพวงหลอดไฟค่ะ
ใส่ปานใส่ไป
ค่ะ เป็นสีแดงคลั่งเหมือนกันค่ะ ส่วนมากคนเฒ่าคนแก่คนโบราณค่ะ
แกงไก่
คนสุรินทร์คนแก่พาลูกพาหลานทำส่วนมากผ้าไหมสุรินทร์คุณแม่ดูแล้วนะคะ ส่วนมากมีแต่สีแดงคลั่งค่ะ ออกโทนสีนี้ค่ะ ท่านไม่ชอบโทนสีอื่นนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจค่ะ ค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ
พอดีเลยได้
เป็นผ้าหน้านางค่ะ เป็นลายนี้เป็นพวงหลอดไฟนะคะ ค่ะ เนื้อผ้านิ่มหนาแน่นเกรด เอ เลยค่ะ นิ่มหนาแน่นค่ะ เชิงล่างเชิงบนบริวาร อ่า เชิงล่างเชิงบนเป็นลายบายสีนะคะ ลายบายสีคือเสริมทรัพย์เสริมสิริเสริมมงคลให้กับตัวท่านนะคะ แม่ดูผ้าไหมแล้วค่ะ คุณแม่ดูผ้าไหมแล้วค่ะ แต่ละลายค่ะ ช่างเขาออกแบบมานะคะ ค่ะ ดูแต่ละลายนี้จะเป็นมงคลทั้งนั้นนะคะ เหมือนลายบายสีก็ เป็นลายที่เป็นมงคลนะคะ บายสีนะคะ ถ้ามีงานค่ะ มีงานมงคลก็กราบไหว้เทวดาพระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ก็คือทำบายสีนะคะ แล้วก็มามัดใส่ผ้าถุงไหมก็มัดหมี่ใส่ก็เป็นลายบายสีก็
ไม่
เสริมสิริเสริมมงคลให้กับตัวท่านนะคะ ลายบายสีนะคะ ค่ะ มีแต่ของดีๆทั้งนั้นค่ะ ตามที่คุณแม่ดูนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวสิไต่
ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณแม่ค่ะ พวงหลอดไฟนี่สวยมากค่ะ
ว่ามันเป็นตัวแบบใด
ค่ะ เป็นผ้าหน้านางนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจนะคะ คนไหนสนใจกระถางค่ะ ทักคุณแม่มาได้นะคะ ค่ะ เป็นกระถางวัตถุดิบมาจากยางรถนะคะ สีสันสวยงามมากค่ะ ไม่ตกไม่แตกค่ะ ทักคุณแม่มาค่ะ คู่ละห้าร้อยบาทค่ะ มีสีอื่นเหลือเยอะอยู่ค่ะ ค่ะ สั่งให้วาดภาพสีไหนก็สั่งได้ค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนรวยๆกันทุกท่านค่ะ